เจออีกแล้วค่ะทุกคนนี่ ว่าพ้นยางมาตรงนี้เจอสองดอกงาม ดอกงามด้วยเนาะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยว วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า ป้าพี่น้องค่ะ เขาไปเลาะหาเก็บเห็ด ผึ้งหวานค่ะพี่น้องวราพรมาเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ก็คือ จะมาหาเห็ดผึ้งหวานรอบสุดท้ายค่ะ เพราะว่ามันก็คงจะหมดแล้วพี่น้อง เพราะเดี๋ยว ต่อไปก็คงจะเป็นเห็ดเออ ซองเทอร์เคน ค่ะทุกคนหรือที่เอิ้นว่าเห็ดดำขาเหลือง แต่ว่าวราพรยังบ่ทันได้ไปหาเลยพี่น้องค่ะ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้เฮามาย่างหาเก็บเห็ดเออ ตะกร้าตะกร้าสุดท้ายกันค่ะ เห็ดผึ้งหวานตะกร้าสุดท้ายนะทุกคนอ๋อ นั่นแหละปะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะทุกคนปะ ก็จะมาเดินป่านี่แหละทุกคนค่ะเพราะว่า มื้อนี้ก็สิบ่ไปย่างไกล ก็คงจะย่างไปตาม เก็บไปตามขอบถนนตามทางเนาะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละคือ <coughs> มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า เออ ก็อาจจะมีลมจักหน่อยพี่น้อง ใบไม้ก็โลนเบิดแล้วพี่น้อง จนว่า ต้นไม้แบบโล่งโจ้งแล้วค่ะ กับมันก็มีความสวยงามของมัน อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่ง เอกลักษณ์ของป่าก็คือ ภาพภาพวาดป่า อีกมุมหนึ่งที่ ต้นต้นไม้โลนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนั่นเลยจ้ะ ก็ บรรยากาศ ทางปารีสกะ หลังจากนั้นก็ฝนตกตลอดก็หัวก็สิมาหยุดได้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้ เมื่อวานนี้ไม่ใช่เออนะคะทุกคนค่ะ นั่นเลยจ้ะ เนาะก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอให้วราพร นั่นแหละ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเลยจ้ะ ไปไปค่ะพี่น้องค่ะเว้าหลายใหญ่ห่าง พี่น้องสิเบื่อ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้เห็ดหายากยากดอกแรกแหกมัน ย่างมาไปค่ะ โอ้งัด เห็ดเริ่มจะหมดแล้ว นี่ค่ะ ตัด ให้ทุกคนดูเนาะ ทุกคน ก็โอเคอยู่นะ ขาวจั๊วะอยู่ค่ะพี่น้อง ก็จะเจอแต่ละดอก ส่วนอันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคน โอ้ อันนี้ก็กินได้นะ เราก็เอาไปต้ม ยี่สิบ นาทีนะ ต้องแกง ยี่สิบ นาทีนะ ค่ะ อันนี้เป็นดอกที่สองค่ะทุกคน โอ้ย ปีนี้แหม หมดแล้ว เห็ดผึ้งหวานหมดแล้ว สุดท้ายจริงๆ เพราะว่าไม่มีให้เก็บแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เอาสปอร์ไว้นี่ก่อน ไปหลอกทีหลังค่ะ ไป นนดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โห อันนี้เป็นดอกที่สามของวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวนะทุกคนนะ รู้สึกแข็งโป๊กอยู่ นี่ ถ้ามีคนมาเจอเมื่อวานนี้ ก็คงจะสวยอยู่นะ มาดูสิ โอ้ ก็ เห็นหงตัดออกหน่อย โอเค ได้อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไป วราพรย่างวนไปวนมา <laughs> เจออีกแล้ว นี่เป็นดอกที่สี่ โอ้โห คือแบบหาตุ่มบ่ได้แล้ว มีแต่บานหมดแล้ว เนาะ เพราะเมื่อวานนี้คนคงไม่เดินมาแถวนี้ ก็ถือว่าเฮาโชคดีไปเนาะพี่น้อง นะ ไป ไปต่อค่ะ โอ้ย ดอกที่ห้าค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ของมื้อนี้ไข่ตุปุเลย ดูสิ น่ารักมากทุกคน เอ้ย ดอกเห็ดไหม ตัดขาค่ะทุกคนค่ะ หวังว่าข้างในคงไม่ คงไม่ไอ้นี่นะ คิดว่าไม่นะ แข็งเพราะมันแข็งอยู่ค่ะทุกคน นี่จ้า สวยงามตามท้องเรื่อง ปะโอ้แดดมาแล้วปะ อยู่ตรงโน้นกับพี่น้องค่ะดอกหนึ่ง บานไปเจออยู่ดอยลาพรนึกว่ามัน ใบไม้นะ ว่า มันใช้ได้ไหมเนี่ย สงสัยมีคนเจอแหละ แต่เขาไม่เอาเพราะมันแก่แล้ว นี่ นี่ เดี๋ยวเรามาสำรวจด้วยกันค่ะทุกคน มีเห็ดให้เจอแบบห่างมากเลย นะ ตัวทากก็เยอะ นี่ค่ะ โอ้ แต่ขาก็ยังแข็งอยู่นะทุกคน คือ ค่ะ เราก็เอาแค่ไอ้นี้ออก เนาะ เอาออก เอาสปอร์มันออก นี่ค่ะ นี่ ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าขามันแข็งอยู่ค่ะ ไป นี่ นี่ค่ะทุกคนดอกหนึ่งมันคงจะอยากออกมากเลยค่ะทุกคน ไตกิ่งใหม่ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมเท่านั้นแหละ โอ้ คงจะได้แต่ขานะ ขานี่ขาวจั๊ว ดูสิ โอ้ยน้องเห็ดแบบ ออกห่างมากแล้วทุกคนค่ะ เราก็สปอร์มันออกก็ใช้ได้อยู่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ มา เจออีกแล้วค่ะทุกคนนี่ ว่าพ้นยางว่าตรงนี้เจอสองดอกงาม ดอกงามด้วยเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน ดอกหนึ่งวราพรอยู่ตรงนี้ เอากระตาตั้งไว้อยู่ นี่ นี่ค่ะน้องค่ะ เดี๋ยวเก็บค่ะ นี่ค่ะ ย่างเก็บเห็ดอยู่ข้างทางรถค่ะพี่น้อง ย่างเก็บไปเก็บไปถ้าเจอแบบนี้ก็ ก็หายเหนื่อยดีพี่น้องค่ะ คือ ถึงมันจะน้อย มันจะห่างแต่ถ้าเราเจอนะ สวยๆนะ ก็ชื่นใจค่ะ นี่ค่ะ ได้เพิ่มมาอีกแล้วสองดอกค่ะทุกคน อันนี้ก็บ่ถือถือว่าบ่ขี้ร้ายค่ะทุกคนค่ะ เพราะมันแข็งปึกเลย เมื่อวานเนี่ยฝนบ่ค่อยตกปานใด เห็ดมันก็เลยบ่ค่อยชื้น ที่มันขึ้นมาเมื่อ เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ค่ะ ไปค่ะย่างต่อค่ะทุกคน มีลุ้นต่อค่ะ บอกได้เลยว่าลอง โอ้โห สองดอกใหญ่ บานอยู่ข้างทางทุกคน <laughs> ถนนค่ะ โอ้โห ไม่มีใครมาเจอมัน คือแก่ค่ะทุกคน นี่ เอาอะไรมันได้ ไม่ได้นุ่มแล้วค่ะ นี่วะนี่ บ่ได้ เอาไว้นี่เนาะ เผื่อมีคนมาเอา ก็คือใหญ่จริงๆ อันนี้ก็ใหญ่จริงๆ เนี่ย เอาได้ไหม โอ้ยไม่ได้ เอาไว้นี่ คือ นี่เอาไว้ค่ะ เพราะน้ำมันเยอะ ถ้าน้ำมันบ่เยอะ ฝนมาตกนี่มันสิได้อยู่เด้พี่น้อง เอาไว้นี่ค่ะ ไปย่างต่อค่ะ ข้างทางรถเนี่ย เอา นี่ค่ะทุกคนดอก อันนี้ก็ขาแข็งอยู่ โอ้ ใต้ท้องยังยังขาวสวยอยู่เลยทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ ดอกนี้ <coughs> หลอกลายบ่ได้แข็งๆแบบนี้เสียดายตะ ไป มีให้วราพรลุ้นอีกแล้ว หลังจากสองดอกใหญ่ๆที่ใช้ไม่ได้นั้นไป เจออีกแล้วทุกคนขาดอกหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวไปเห็นหัวดำ เห็นมันแดน เดี๋ยวจะข้ามคลองก่อนนะ ตุ๊บ ตุ๊บ เห็นแดนแพ่แว่อยู่ โอ้ยมีดอกเดียวเองเหรอ โอ้ งามอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่จ้าทุกคน โอ้ ขาหลุดแล้ว เอาไว้นี่ค่ะ เลยไม่ต้องตัดเยอะเลยทีนี้ กำลังงามค่ะพี่น้อง นี่ กำลังงามค่ะ ไป ได้เพิ่มมาอีกแล้ว วราพรหมุนหลังมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน หมู่มัน หมู่มัน โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แข็งดีนะ โอ้ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ถึงจะไม่ขาวเหมือนตัวนั้น ใส่ได้อยู่ ตัวเมื่อกี้นี่ขาวจั๊วะเลย แสดงว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งแม่มดค่ะทุกคนค่ะ มันค่ะ โอ้ มันสงสัยอมน้ำ งัดขาบ่ออกเลย นั่นเลยจ้ะพี่คน กินได้ อร่อยเหมือนกันค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดอีกแล้ว แล้วพ้นยางไปยางมากอะ เจอทีละดอกสองดอกก็พอได้ลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็จะเป็นตะกร้าสุดท้ายของเห็ดผึ้งหวานแล้วล่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนาะ ก็เก็บไปเก็บมาก็ได้อยู่ ก็จากดอกหนึ่งก็เป็นสองดอก จากสองดอกก็เป็นสามดอก นั่นแหละ ก็คงจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้นับก็จะประมาณสักสิบดอกรวมเห็ดอย่างอื่นด้วย ขอบคุณจ้า เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ พี่น้องคะนั่นดอกหนึ่งตั้งกดโจทย์อยู่ เอา ดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายแน่เลย เอากล่องเอียงค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่นะ นี่ เอ่อ มาเก็บเห็ดผึ้งหวานดอกสุดท้ายกันค่ะทุกคน ของซีซั่นปีนี้นะ สองพันยี่สิบสาม ทางปารีสค่ะ ก็มันก็อาจจะมีแต่บัดนี้ก็ห่างแล้วบัดนี้ ก็ต้องย่างหลายชั่วโมงนั่นแหละ ค่อยสิพ้อดอกหนึ่ง ก็นั่นแหละทุกคนค่ะ ก็ขามันแข็งดีอยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนบ่ตกเนาะ อืม นี่เราก็แค่เอาสปอยมันออกหน่อยเท่านั้นไปทุกคนขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน วราพรมาเจอเห็ดสายหมอกดอกสีขาวๆเนี่ยทุกคนเนี่ย ขึ้นเป็นทาง อ้อมเป็นวงกลมเลยค่ะ นี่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 โอ้ย สวยงามว่ะ นี่ค่ะ โอ้มันไปหมดเลยทุกคนไปโน่นไปโน่นไปโน่น มันอ้อมไปเลย ป้าดสวยมากสวยมาก แมนแมนแมนเหมือนเลยจ้ะพี่น้องขาเอ้ยไว้เจอกันซีซั่นใหม่นะคะทุกคนเก็บเห็ดผึ้งหวานวันนี้ จบลงแล้วค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปลุยเห็ดซองแท่นนะทุกคนนะไปดูว่าจะมีไหม อย่าลืมตามมาแล้วพรไว้เด้อพี่น้องป้า